ในส่วนของข่าวนี้ไปที่กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพประชาชนด้วยการออกกำลังกายในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมพันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ร่วมกับเทศบาลนครอุดรธานีจัดกิจกรรมตามโครงการสร้างเสริมสุขภาพประชาชนด้วยการออกกำลังกายด้วยกีฬาฟุตบอลในเขตเทศบาลนครอุดรธานีโดยมีนายกิติพันธ์อินทิราชที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้กำลังพลครอบครัวและประชาชนในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายประจักษ์ศิลปาคมได้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเองด้วยการออกกำลังกายทำให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยทางหน่วยได้เชิญนายวุฒิยาหยองเอ็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้และฝึกสอนเกี่ยวกับทักษะกีฬาฟุตบอลและมีวิทยากรจากโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลัก สามอ สองส เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รู้จักหลักการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่รวมถึงเป็นกิจกรรมที่พัฒนาร่างกายให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงเมื่อออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
นะครับ รับส่ง โอเคครับกลับไปก่อนอ่าดีมากเห็นไหมสถานการณ์บีบบังคับ โอเค ที่เขาจะมาแย่งเรา นั่นหมายความว่าเวลาเราเลี้ยงบอลบอลจะต้องอยู่ที่เท้าเราตลอดเวลา นะครับเราสามารถเปลี่ยนที่เท้าเดี๋ยวรอครับรอสองหรือยังสองหรือยังโอเค